สวัสดีไหมทอง วันนี้ ตากับยายก็มาทำงานแล้วก็แวะมาหาไหมทองอีกนะคะ แวะมาหาไหมทอง แล้วก็จะต้องกลับเข้าไปทำงานนะคะแม่ปอยก็จะไปทำงานด้วย อ่าไปทำงานด้วยแล้วก็ อืม น้องไหมทองก็จะไปกับยายด้วยนี่น้องไหมทองจะกลับบ้านกับคุณยาย น้องไหมทองจะกลับบ้านกับคุณยาย นะ ไปบ้านสวนกับคุณยายนะคะ นี่ไหมทองจะไปบ้านสวนกับคุณยายค่ะ แต่แวะตาแวะทำภารกิจอีกอยู่นะคะ ตาแวะทำภารกิจอยู่ น้องไหมทองจะไปบ้านกับคุณยายค่ะ เออเมื่อคุณยายมาเยี่ยมแล้วน้องก็จะกลับบ้านกับคุณยายนะคะ กลับบ้านกับคุณยายนะคะ ดูอะไรลูกฮะ อีหลาที่ไปใช้ลูกฮะ อีหลาจะไปใช้ น้องไหมทองจะกลับบ้านสวนค่ะ น้องไหมทองจะกลับบ้านสวนกับคุณยายค่ะ เอ้ยอีหลาไหมทองแม่ ได้ ได้ ได้น้องไหมทองจะกลับบ้านกับคุณยายค่ะ จะกลับบ้านกับคุณยายค่ะ ไหมทอง เงาเงา เงาเงาคือทอดแม่ปล่อยเพิ่น น้องไหมทองกลับบ้านกับคุณยายค่ะเนาะ กลับบ้านเราเนาะ กลับบ้านเราเนาะอีหลาเนาะกลับบ้านสวนเราเนาะ แล้วอีหลากลับบ้านสวนเรา กลับบ้านสวนของเรานะคะ น้องไหมทอง <laughs> พอทางช่องหาแม่ปอยมาอีหล่ะ น้องจะหาแม่ปอย เอ้ยเลี้ยงเป็นลูกบ่ว่าแล้วลูกเลี้ยวหา เลี้ยงเป็นลูกลูกกะแนมหา ลูกกะแนมหา
เป็นเขาก็หาวดองดอง
อืม เห็นเขาก็ห่างช่อง
เขาสิดีใจหลายๆนี่
อืม ก็ยังว่าไอ้เขาย่างไปทางพุ่นก็ไปหมอบคอยอยู่ริมโต๊ะทางพุ่นเขาย่างมาทางนี้ก็ไปหมอบคอยอยู่ริมโต๊ะทางนี้ มันก็สิจะแม่นมันสิว่าแม่มันคักเนาะ แม่ปอยเป็นแม่อีหลาบ่ แม่ปอยเป็นแม่น้องไหมทองเหรอคะ เอ้ย แม่ปอยเป็นเป็นแม่น้องไหมทองเลย เป็นแม่น้องไหมทองเลยค่ะ เหงาเลย เหงาเศร้าๆเลย เขาให้เขาจะแวะซื้อของลูกเขาให้มากับยายก่อนเฉยๆ เขาจะแวะซื้อของ เนาะอีหล่าเลยต้องมากับยายก่อน เดี๋ยวแม่ปอยก็มานะคะ
พอทางมันสิลงบ่ได้เติบ
เมื่อน้องไหมทอง
ตรงพัดลม
เมื่อเมื่อน้องไหมทองกระโดดร่ม
เจ็บโอ้เจ็บเจ็บอยู่เจ็บคอล่ะคอสิเป็นแนว
เมื่อน้องไหมทองกระโดดร่ม
เจ็บบ่ลูกเจ็บ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ เจ็บลงทางไหนทางนี้
เอออีหลาห่อนไปตรงพัดลมติลูกเออไปพอ
ตรงหูจักตรงพัดลมก็เป็น
ไปตรงพัดลม
ฮ้อน
ห่อนติลูก
อีนางฮ้อนนอนซะลูกนอนซะ นอนซะเด้อ โอ้ยลงบ่ได้เจ็บคอ ว่าสินอนลงทางนั้น เจ็บขาพอ ไปไสน้อบัดนี้ ไปไสน้อ
ไปแล้ว
อีหลาแห้งไปอยู่ประตูประตูสิทับด้วยลูก มานอนนี่นะพอห่มนี่มาโอ้แม่น นอนตรงพัดลมนี่เร็ว กินให้มันเบิดหั่น แข็งแรงอยู่ เอา เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมคราวนี้นะขี้ดื้อหลาย นอนจ้ะ นอนลงนอนลงเออนอนลง อยากหมุนบ่ อยากหมุนหมุน
โอ้ยหนูเจ็บค่ะคุณแม่
หมุนหมุนหมุน
ไหมทองเจ็บขาให้ไหมทองนอนนิ่งๆก่อน
หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวแล้วนะหมุนตัว เจ็บไหนไหนเจ็บตรงนั้น เอ๊ะหายแล้ว อืม สนุกกินไหมทอง เจ็บปะ หนูจะกินน้ำอ่ะหรอ เอาน้ำไหม โอ้โอ้ นอนปิ มานอนปิ
คือสิคือสิ
ตรงพัดลม นอนซะ